สวัสดีครั้งด้วยนะครับกับเกม ใหม่โอ้กับ <laughs> กับรถเอ็นเกมเกมเมอร์นะครับ นี่ผมจะมาโหลดอันนี้นะฮะเออเป็นที่แบบ อะไรนี่แหละเป็นที่แบบถ่ายคลิปมันของผมนะฮะ พอดีนี่แหละมั้งจำไม่ค่อยได้ โอ้มอดมึงเอาเป็นมอดเลยเหรอครับ เอ้ยแม่งกองไก่ๆใช่ไหม เป็นโอสักอย่างนี่เลยนะฮะ ไม่แต่โอตัวเอ็มอะนะ ไม่รู้เลยมันต้องต้องไปทำแบบนี้นะ ไม่ใช่มดนะมัน แต่ผมขอไปศึกษาก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ มาครับเราเจอแล้วครับ นี่นะครับ นี่คืออันแรกนะครับที่ผมโหลดไว้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่กดใครชอบมากก็กดซับใครไม่ชอบเพิ่งข้อก็ก็กดไลค์แล้วก็แชร์นะครับ สำหรับวันนี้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  ขอจบจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นี้นี้ สวัสดีครับ